หวัดดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ย่าย่าสิพาย่างเลาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้าเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่ หาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำสายทางจ้าพี่น้อง เห็ดเอียงก่อนเขาเจ้าเอิ้นจ้าเห็ดเคี้ยวกินนี่จ้าพี่น้องว่ามันสิมีบ่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก็เป็น ข้างคลองจ้าพี่น้องทางจ้าพี่น้อง จ้า บรรยากาศป่าอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสวนบ้านเป็นสวนจ้าเป็นป่าข้าวโพดเก่าจ้าพี่น้อง ที่เขาเจ้าตัดออกไปแล้วเนาะจ้าเนาะป่าข้าวโพดแห้งจ้าพี่น้อง ที่เขาเจ้าบ่ บ่เอาแล้วเนาะจ้าเนาะ ป่าข้าวโพดแห้ง มาหาเห็ดจ้าพี่น้อง ได้หยังก็เอาจ้ามื้อนี้ พ่อเห็ดก็สิเอาเห็ดเนาะจ้า <laughs> โอ้บรรยากาศเข้าแรงจ้าพี่น้อง หาโมงกลัวจ้าพี่น้องเอาพี่น้อง พี่น้อง ย่าย่าสิให้เบิ่งอันนึงมาคือต้นบักอือแท้จ้าพี่น้อง ต้นเขี้ยบักอือจ้าพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันกับย่าย่าจ้าพี่น้อง บักอือเหี้ยจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิมีหน่วยบ่เนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่แวะไปเบิ่ง มีหน่วยบ่ จ้าพี่น้อง เขี้ยบักอือเหี้ยจ้า บ่มีหน่วยจ้าพี่น้อง ปรากฏว่าบ่มีหน่วยจ้า เอาพี่น้องมีอยู่หน่วยหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องหน่วยมันจ้า มีหน่วยหนึ่งพอดีจ้าพี่น้อง ว้ายพี่น้องย่าย่าสิเอาเด้อบานจ้าพี่น้อง
Però Prende sole però.
เอ่อเพราะว่ามันบ่มีเจ้าของจ้าพี่น้อง เป็นป่าบักอื้อเหี้ยจ้าพี่น้อง ย่าย่าสิเก็บเอาจ้า
Via.
เอาดอกปู Later later niente niente così niente
No, perché pensa dopo sono people.
โอ้ย no people look Paolo said look okay niente people via niente
Ok.
ย่าย่ายังสิว่าเอาจ้าพี่น้อง เสียวไว้มันใหญ่ก่อนเนาะจ้าเนาะเอาไว้มันแก่ก่อนจ้าพี่น้องบักอือจ้า